กางมุ้งเอาผึ้งเพื่อไม่ให้นางพญาหนี ไม่งั้นจะหานางพญายากครับ เวลาเขาบินขึ้นมาข้างบนแล้ว เดี๋ยวส่องดูนางพญาหน่อยนะครับ จำเป็นต้องเอาออกครับ เพราะว่าทางทางเจ้าของที่เขาเจ้าของบ้านเขาให้เอาออกนะครับ อ่ะครับ เดี๋ยวผม ตัดใส่กล่องครับ เพื่อย้ายกลับบ้านนะครับ
ตั้งกล้อง
อืม
สายมือผมกล้องหลายคนรังออกมาดู
<laughs> น้ำหวานนะปิดตาแล้วนะครับ เออ น้ำหวานครับ ปิดตานะครับ น้ำหวานนะครับ น้ำหวานปิดตาแล้วนะครับ น้ำหวานเริ่มมีทุกรังนะครับ อุ้ยขาด อุ้ยต่อย โอ้เจ็บชิบเป่ง ต่อยผมแล้วนะครับ <laughs> ปวดเลย น้ำหวานเพียบเลยครับ น้ำหวานเยอะมาก
ชาร์จแบตสว่างได้เรื่องบอกรู้วัน
ผมจะใช้ปิดตัวนี้ปิดนะครับ แล้วก็จะออกตัวนี้ออก ออกตัวนะครับ ออกตัวนึง ทำเป็นคอนเปล่านะครับ เอา เอาลวดออกนะครับ แล้วก็ขยับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เอาคอนเปล่าใส่ไปฝั่ง ฝั่งละข้างนะครับ หานางพญายังไม่เห็นเลยครับ ไฟฉายไม่ค่อยสว่าง แล้วทำให้ตามันลาย ตัวผู้เยอะด้วยล่ะครับ หายาก
ได้นางพญาแล้วมันก็ไปใช่ไหม
ไม่ไปแล้วมันเข้ากล่องเลยครับ
มันไปด้วยกันเลยเนี่ย
ครับ
ถ้านางพญาเข้ากล่องมันก็ลงกล่องหมดเลย
แน่
ครับ
อ้าวเป็นอย่างนี้แก
ครับถ้าจับนางพญาได้ลงกล่องเนี่ย
เนี่ยพญาตัวเดียว
เออ
ตัวมันเป็นยังไงนางพญาตัวใหญ่เนี่ย
เดี๋ยวเอาให้ดูครับ
เออก็ได้ ของมันนะป๊อกอันนั้นก็อยู่ก็ดินหนึ่งขุดเอา
อยู่นานแล้วก็
มันมีตัวเดียวนี่นางพญารังนึงอ่ะ
ครับ
ตัวเดียว
แน่ เป็นตัวนี้นางพญาใหญ่
นางพญาตัวใหญ่ครับ
ไปไหนจับได้ไหมน่ะ
เห็นแต่เอาไม่ทัน
มันออกมายังไงตอนนี้
ผมหาหาเห็นแล้วมันเอาไม่ทันครับ
เนี่ย ก็อยู่ในนั้นแหละ โกยออกมา
อันนี้ตู้ลำโพงเขารีสอร์ทตรงนู้นเขายาไปฉีดมันตายหมด
แต่ก่อนก็ฉีดเด็แต่ก่อนก็ค่อนบ้านยาฉีดตายหมดเลยแป๊บไปเข้าตู้ซักผ้าแป๊บเดียว
ได้นางพญาแล้วครับ
ได้ดิ
นี่ครับตัวนางพญาตัวใหญ่นะครับ
กำลังกล้องเขาส่องนั่นเขาถ่ายนั่นนะ เขาถ่ายด้วย
เออก็ท่าดอเออ รังมันจะมีตัวเดียวนี่นางพญา
ครับ
ครับครับมีตัวเดียว <laughs> ตัวจะได้เลยบางทีเป็นสองสามชั่วโมงก็นางพญากว่าจะหานางพญาได้
แน่
ครับ
เออ โอ้ได้นางพญาแล้วมันก็เข้า
งามครับ
ครับ มันจะเข้าไปหมดเลย
อืม
พอได้กินเยอะนางพญามันก็เข้ากันหมดเลย
พอจับนางพญาได้แล้วเราก็เอากล่องไปตั้งที่เดิมนะครับ เพื่อให้ผึ้งที่เขาหากินกลับมานะครับ มาเจอรังของเขานะครับ เดี๋ยวผึ้งที่อยู่เดี๋ยวก็จะตามนางพญาเข้าไปครับ